ไปวันนี้พาลูกชายมาหว่านแหครับ ไม่รู้จะเอากลับกันไหวหรือเปล่า
แห
กิ่งไม้ปลาครับปลานี่กำลังขึ้นเลยกันนี่มุมนี้เลย มุม บอกให้ไปมุมนี้ไปมุมนู้นดึงมาเลยเดี๋ยวติดหิน ใช่เหรอ เก็บไม่เอ้ย
ได้ด้วย
ได้ปลาหมอได้ด้วย นี่เป็นไง
ได้เลย
ได้เฉยเลยครับ นี่ปลาหมอเดี๋ยวบอกปลาเข็มอ่ะ
เมื่อกี้เห็นปลาเข็ม
อ๋อ มาเดี๋ยวพอลองหว่านบ้างสิ น่าจะไปด้วยปลาตรงนี้ ตรงมุมมันขึ้นอยู่
เก็บกันเก็บกัน
เปิดไม่ไปไหนละ
เฮ้ย
พ่อน่าจะไม่ได้เพราะว่าน่าจะตกใจเสียงเองแล้ว
ใช่ปลาช่อนตัวเริ่มเลย
เฮ้ยได้วะ มันจะปลาหมอมันเองแล้ววะ
เออ
ปลาหมอวะนี่เฮ้ยสองตัว
ไม่ใช่
เป็นไง
อันนี้ปลาหรือปลากระซิวเหรอ
ปลาเก็ด
ปลาเก็ด
สองตัวสองตัว เอามาก่อน เดี๋ยวเราตรงที่โคมนั่นนั่นนั่น
น่ะเต็มเลย ได้ยินเยอะเลย
น้ำคงไม่ลึกกันมั้ง ลงเก็บหินได้มั้ง ไปไกลไม่ได้
อุ้ยโห
นู่น เดี๋ยวติดหินเอาไม่ขึ้น
อุ้ยโอ้ย
เฮ้ยปลาสลิด
ตัวเริ่มเลย
ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิด ไง เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นกระตุกอยู่ตัวเริ่มเลย
ปลาสลิดครับ เฮ้ยกัดปลาสลิดไม่ใช่ตรงนี้ เอาใหม่เอาใหม่ มุมนะมุมนะ มุมเลย มับ เฮ้ยปลานะขาวๆนะ
รู้แต่ติดแล้ว
อ่ะพอลงเอง
เมื่อกี้เห็นปลาโดดไปแล้ว
เออปลาน้อยใช่ป่ะ
ใช่
แต่มีปลาขาวๆเมื่อกี้ตัว
ไม่แห่เหรอ
เออ สองตัววะ
ปลาสลิดปลาเก็ดเหรอ
ปลาก็ดี
เก็ดอีก นี่ไง
สองตัว
สองตัว
โอเค
นี่เปลี่ยนที่แล้ว เฮ้ยได้ตัวหนึ่ง
ปลาแปบ
มาแปด
ปลาเกาะ ไปไหนไว้บ้าง
ไปอีกฝั่งหนึ่ง
หวังว่ามันไม่มีหินนะครับ
ไม่น่าถึง
ไม่บาน บานแคบเดียว
ใช่
เดินขึ้นมาเลย ปลามีไหม เฮ้ยมีดินอยู่ดินอยู่โอ้โหไอเกอร์ ตัวยังใหญ่เลยปลาช็อกเกอร์ ปลาหุ้มเกาะปลาช็อกเกอร์
ตัวเบิ่มเลย
ไปแล้วไปแล้วแอมลงน้ำแอมลงน้ำ
มันร้องด้วยอ่ะ
เออ
แล้วก็เที่ยวก่อนเอ้ยสอง
หนึ่งตัว หนึ่งตัว มา เลยไปหน่อยตรงนั้น เดี๋ยวจะวาดฝั่งนู้นนะครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ น่าจะไม่ถึงว่ะ เชือกแม่งสั้น
5 เมตรอยู่
ขึ้นเลยนะ เฮ้ยไปช่วยหน่อยกัน เดี๋ยวช่วยมา
ไหน
น้ำมุดใส่นะ
วะ
ไหนนะ ไปแล้ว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 
อ๋อนี่ไง
ไม่ถึง
ปลาช่อน
โอ้ยไม่บาน
ไม่ว่า
ไปได้ปลาอยู่แล้วล่ะปลาเยอะ ติดอะไรอ่ะหินปะ ขยับดึงขึ้นมาเลย
อุ้ยเต็มเลย
บอกแล้วปลาเยอะ พอวางอะไรเยอะเลย ปลาแกะ อันนี้ปลาแป๊บ ตัวใหญ่ด้วย นี่ปลาแป๊บครับ มาจากแม่น้ำ ปลาแป๊บ มีหลายตัวเลย
ใช่
เป็นดิ้น แม่งขึ้นแล้วแฉไปพอดีเฮ้ยกัดเหมือนปลาใหญ่เข้าเหวว่ะ
ไปเลยใช่เหรอ
ขาว
นี่ขาวแน่เลย
ออกไปแล้วมั้งเห็นขาวขนาดนี้
เออได้เยอะเลย
ปลาใหญ่มากเลยอ่ะ พ่อเห็นวิ่งกลางหัวขาวเลยอ่ะ เขาหวานเลยอ่ะ
ปลานิลหรือเปล่า
มันปลาช่อนอ่ะ
นู่นหัวปลาช่อนนะ โอ้ยอย่างสวย เมื่อกี้เห็นหัวปลาช่อนลอยตรงนั้น
เฮ้ย ใหญ่ตัวอะไรปลาตัวใหญ่มาก
กระตุกอย่างแรงเลย โอ้ยเยอะ
ปลาอะไรอ่ะ
เยอะ
ครับเดี๋ยวก่อน ปลาแล้วตัวใหญ่เลย
โอ้ย โคตรเยอะ
ไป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  ไปไป
โอ้โห
ไป โอ้ปรากฏ ดูปรากฏ
ยังใหญ่อะ
นี่ปลาอะไรวะปลาสลิด
ปลาสลิด
นี่ปรากฏ
โอ้โห โคตรใหญ่
ให้ใกล้กันเดี๋ยว
สามตรงนี้
เอา อันนี้ไปตักตรงนี้แล้วก็ไล่มาให้ปลามันเข้านี่ โอ้ยปรากฏดิ
ตัวยังใหญ่อะ เมื่อกี้
โอ้ย ไอตัวน้อยปล่อยไปกันเนี่ย
นี่ปลานิลแหละ
ลูกปลานิลใส่ปล่อยมันไปเลย ว้าวเดี๋ยวเรามาแกะปลานะครับปลาสลิดปลานิล
เยอะมาก
ไอปลาสลิด ปลาสลิดสองตัวครับที่ตรงนี้
ยังใหญ่อะ
นี่ปลาสลิดนี่ก็ปลาสลิด นี่
ตัวยังใหญ่อะ
กด
อ้วนตับเลย
โอเคปลากระดี่เหรอ
โอ้โหอันนี้ยังใหญ่อะ3 นิ้วเลย นี่ตัวนึง ตัวไปเริ่มอะ
ปลาสลิด หนู
หนู นี่คือได้หัวหนูมาด้วย ตัวยังใหญ่อะ ปลาเยอะมาก เมื่อกี้มาหมอตัวเบิ่มเลย
ไปคนนะ
ใช่ ตัวเสือน้ำอ่ะ ตัวเสือไม่ขึ้นน้ำไหลแรงจัด
ปลาทางนั้นเลยอ่ะควานไปอ่ะ
อุ้ยนู่นปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนนี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ไปลงได้ลง
สวย เฮ้ยมี
ปลาใหญ่เหรอเนี่ยครับ ได้ปลานี่สวงแล้ว โอ้โห
มีเยอะ แกะตาแตกอ่ะ
ไม้เลยนะกระป๋องเลยนะโอ้โห
โห
สะเลย แกะยากเป็นจอม วันนี้เราได้กับข้าวหลายอย่างครับปลาอะไรมั่ง
ที่ปลา ปลาหมอ
ปลาหมอปลาสลิดปลากด
ปลาสลิดปลาช่อน
ปลาช่อน
ปลานิลด้วย
ปลานิลปลากระดี
ใช่
ปลากลับบ้านครับ ให้ ทั้งหมดชอบข้าวครับ